แผนกอุ้มนะครับแผนกอุ้มของเรา
ปึ๊บ แผนกโอ้
อ่ามานี่เป็นไงขนตานี่วางปากกาได้เลยนะ นะฮะชื่ออะไรครับ
น้องซีค่ะ
อะไรนะคะ
น้องซี
อะไรนะ
น้อง
น้องซี
น้องซีนใช่ไหมฮะน้องซีนแหม
น้องซีนใช่ไหมคะอ่าน้องซีน
อ่ะ
โอ้โห ยิ่งตัวเล็กเราต้องถาม
ถามง่ายๆแล้วกัน นี่ผมขอเป็นคนถามเองดีกว่า
อ่ะโอเคโอเค
กอไก่ถึงฮอนกฮูกมีกี่ตัว
สี่สี่ตัว เก่งมากๆโอ้โห พี่ตุ้ยบอกว่าอุตส่าห์เตรียมคำถามที่ยากที่สุดมาแล้วพี่ตุ้ยมอบของรางวัลให้ค่ะ
นี่เป็นไงเอาลูกไปด้วยลูก เอาไปเถอะลูกเอาไปเถอะ ขอบคุณครับพี่
อันนี้ไม่ได้เป็นการยัดเยียดนะ
ครับ ฮะฮะ
นะแต่ว่าน้องเป็นแฟนคลับจริง
เขาอุตส่าห์อัดมาแล้วนะฮะ
ๆอ่าได้ค่ะ
อีกสามใบเท่านั้น
อีกสามใบค่ะอีกสามใบ
นะฮะ
นะคะใครมีใบเสร็จยกมือขึ้นเลยค่ะหนึ่ง
มีไหมลูกผู้หญิงอีกแล้
สองสาม
วขึ้นมาขึ้นมานี่วิ่งไปซื้อของกันมาละงมเลยป่ะเนี่ยนะฮะขึ้นมาเลยฮะ
มาเลยค่ะ ยก ทำทำไมต้องเขินด้วยเนี่ยทำหน้าเขินแทนพี่เหรอเอามาค่ะโอ้มีชี้หน้า
อืม นี่ชี้ชี้เดี๋ยวโดนตบเดี๋ยวโดนตบ ดันฉันขึ้นมาเดี๋ยวโดนตบ
อย่าอย่า ทำไมอย่ามองพี่ตุ้ยของฉันชื่ออะไรคะ
ฮะ ฮะ
แครอท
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 น่ากินมากอาตาคุณถามบ้าง
อ่ะนะคะถามง่ายๆเลยละกันเมื่อสักครู่นี้แอบเห็นวิ่งไปทานไอศกรีมมาแปดรอบแล้วใช่ไหมลูก
อ่าเปล่าเปล่าเปล่าปากเลอะอยู่เลยเปล่า
ไม่ใช่ เปล่าเปล่า อ่ะพี่อยากถามนะคะว่าวันนี้ห้ามดูนะห้ามมองหน้าพี่ตุ้ยนะพี่หวงนะคะวันนี้พี่ตุ้ย
ฮะ เป็นไงไม่ยอมด้วย
มีสวัสดิ์วันนี้พี่ตุ้ยใส่ต่างหูกี่ข้างคะ น้องบอกว่ามองแต่หน้ามองแต่หน้าไม่ได้มองต่างหูหนึ่งสองสามตอบ
มีคนเรามีหูกี่ข้าง
มีกี่ข้างมีหูกี่ แล้วพี่ตุ้ยใส่ต่างหูกี่ข้างคะ ถูกต้องโอ้โหถามคำถามยากมากเลยนะ
จริงๆคุณแจกรูปเลยก็ได้นะ
เอามาไม่เลยค่ะ
ไหนฮะมีกล้องไหมฮะ
โอ้โห
เฮ้ยนี่เป็นญาติกันหรือเปล่าครับน้องคนนี้
อันนี้ อันนี้
เป็นญาติกันทุกคนเลยนะ
อันนี้หมู่คณะญาตินะคะ อ่า
เย่อ่ะ
ทำไมญาติเยอะจังวันนี้อ่ะอีกสองท่านสุดท้ายสองท่านสุดท้ายแล้วนะที่จะได้ใกล้ชิดกับคุณตุ้ย
ฮะ
เอ เอฟ สาม ของเรา
มา
นะคะเอารูปรูปรูปดิฉันจะแอบยักยอกไว้สักนิดหนึ่ง
เอามา ฮะเดี๋ยวก่อนครับถ้าเกิดถ้าเกิดว่าไม่มีตั๋วแล้วรอขึ้นบันไดเงี้ยคุณจะโกรธไหมฮะ
ไม่ได้ไง ได้ค่ะได้ค่ะพี่ค่ะ
ขึ้นมาได้นะจริงๆฮะ
อ่ะค่ะลูกค่ะพี่ตุ้ยเชิญเลยค่ะ
อ๋อลืมลูกครับผมค่ะ
อ่าอุตส่าห์ยักยอกมาแฟนคลับบอกว่ามาเร็วมาเร็วมาเร็วเร็วเร็วสาวสวยเร็วเร็วเร็ว
เอาเชิญ เร็ว เร็วเร็ว เร็ว มามามา มามามา มามา
โอ้โหโอ้โห
มามาโอ้ยดูสิ
ขอเสียงปรบมือให้น้องด้วยค่ะ
กลัวที่ไหนล่ะไม่ได้กลัวด้วยนะไม่ได้กลัวด้วยอ่ะ
น่ารัก อ่ะ
มา
ไม่เป็นไรลูกพี่พี่ตุ้ยจับได้
มา ค่ะ
เริ่มมองได้
ขายโลเท่าไหร่เนี่ยลูกตัวเนี้ย ชื่ออะไรคะ
พี่น้องอะไรคะ
ชื่อเชอแตมค่ะ
เชิญแตม
ชื่อเชอแตมเหรอคะ
เอาคำถามยากๆเลยนะหันไปมองหน้าพี่ตุ้ยหนึ่งทีค่ะหันไปมองหน้าพี่ตุ้ยหนึ่งที
คำถามยากๆเลยนะ นับ นับนับหนึ่งถึงห้าให้ฟังหน่อย นับได้ไหม
ได้ไหมคะ
นับได้ไหมคะ
หนึ่งถึงสี่ก็ได้
นับ
โอ้โห
อ่าอ่าอ่านับหนึ่งถึงสิบนะตัวเองนับนะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ทำไมยิ่งนับยิ่งยิ่งห่างกันไปล่ะลูก
หกแล้วก็เก้าใกล้สิบแล้วใกล้สิบแล้ว
หกแล้วก็เก้าแล้วใช่ไหมลูก
ค่ะ
เก้าแล้วอะไรคะ
เก้าอะไรคะ
สิบ
เย้ คุณพ่อครับมาถ่ายรูปโดยด่วนเลยครับ มาถ่ายรูปผมกับน้องโดยด่วนเลยครับ
นะอ่าให้มอบให้น้องด้วยนะคะ
เย้อ่ะถือไว้แล้วนะครับ
โอ้โหเรียกได้ว่าเป็นเด็กยุคใหม่สมัยไวนะคะเรียกได้ว่านับเลขเนี่ยหนึ่งถึงสิบในเวลาสองนาทีได้
เออปิดกล้อง
นี่น่ารักมากๆน่ารักมากๆขอบคุณค่ะ
เย้โตไวๆครับโตไวๆครับพี่อุ้มน้องด้วยฮะ
อ่าเหลือใบสุดท้ายค่ะคุณตุ้ยใบสุดท้าย
เย้ สุดท้ายครับสุดท้ายจริง
สุดท้ายแล้วนะที่ได้ใกล้ชิดกับคุณตุ้ยของดิฉันนะ
ๆฮะ นี่คุณเอาไปเลยดีกว่าถ้าคุณใกล้ชิดอย่างนี้นะฮะฮะอ่ะ
นะแอบนิดนึงนิดนึงนะคะใบสุดท้ายค่ะมีใบเสร็จมีไหมคะหนึ่ง
อันนี้แจกง่ายๆเลยดีกว่านะไม่ต้องถามเลยดีกว่านะ
สองค่ะ มีไหมคะมีไหมคะ
มีไหมฮะ
มีไหมคะหลายท่านบอกว่าเขินเอาอย่างนี้ละกันเดี๋ยวเรามีนะคะสิบใบให้คุณตุ้ยแจกเลยละกันนะคะขอสิบใบเลยนะคะใครที่บอกว่าอยากจะใกล้ชิดนะคะห้ามแอบจับมือแต่กอดได้นะ
นะฮะ
อ่ะให้คุณตุ้ยแจกให้เลยนะคะ
ฮะ ได้เลยนะฮะแจกเลยดีกว่าอ่ะ
ยื่นมือมาเรามอบให้ไปเลยนะคะ
โอ้โห
โอ้โห
พอถามว่ามีบินไหมไม่มี
ไม่มีเพียงแต่ว่ารอ
พอแจกแจกปุ๊บเดินเข้ามาก็
นับเวลานี้นั่นเองนะคะ
อ่า
อ่าเนี่ยคะ
อ่าฮะ อ่า
เดี๋ยวก่อนอันนี้
นี่ไงมีบินด้วยนะมีบินด้วยนะฮะ
โอ้โหบางท่านบอกว่ามีเพียงนะเขินเขิน
เออขอโทษนะฮะถ้าเกิดไม่ทั่วถึงนะฮะถ้าเกิดไม่ทั่วถึงมาตามเอาที่ เอ็ม ซี คนนี้นะครับ
ดิฉันแอบทิ้งไว้แล้วค่ะประมาณสิบใบอยู่ที่ดิฉันเอง
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้โห